สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้อยู่กับผมหกทับสองนะครับผมผมชื่อเอกพลตนลุ่ง ครับ ครับผม ครับ
ไม่มีสีมือทองครับผม
ครับผม
กับแบงค์แจ็คไปพูนะ
กับแม่สิทธิศักดิ์นะครับ
ผมสวัสดีครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมผมอยากรู้ว่าเพื่อนที่เราคบกันมานี่สิบแปดล้านปีครับผมอยากรู้ว่ามันจะระบบเดียวกันหรือเปล่านะครับผมผมได้ทำคอนเทนต์เรื่องเสียระบบครับผม ครับผมผมอยากรู้ว่าเพื่อนผมเนี่ยมันจะตอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยไม่ได้แล้วระบบแม่งเราเริ่มรวนแล้วช่วงนี้ มันคิดอะไรไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้นะผมก็เลยทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับผม เพื่อว่าแบบอยากรู้ว่าระบบยังดีหรือเปล่าครับผมสำหรับกลุ่มพวกเรานะครับผม
ทำไมเราชนะทำไมเราถึงไม่ได้
คำถามแรกนะครับผมถ้าสมมติว่าพวกมึงเดินตลาดวันพฤหัสเว้ย แบบมึงเจอสาวแบบสวยๆหมวยอึมๆมึงจะบอกเพื่อนไหมว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เว้ยสเปคกูเว้ยอ่ะแดงไม่บอกเขียวบอกครับผม
เก็บไปผู้เดียวแหละแดงบวก มึงบวก
แดงบอกเขียวไม่บอกครับผม
แดงบวกเขียวไม่บวก
อันนี้ล่ะมา
อันนี้ละอันนี้ละอ่ะ เก็บไปผู้เดียวดีกว่ามึง
อันนี้ละเอาแม่
อ่ะตอบครับผม
ตอบ ตอบ
เอาแม่
เสียระบบว่ะไอ้เหี้ย
เอาไงตอบกูเฮ้ย
คำถามที่สองนะครับผมถ้าสมมติว่ามึงเดินไปอยู่ดีๆกับเพื่อนแล้วเจอแฟนเก่าเพื่อนมากับแฟนใหม่
เอาละเอาละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
มึงจะมาบอกเพื่อนไหมว่ามันมากับแฟนใหม่
ว่าชีวิตจริงว่ะ
ที่เป็น
เขียวบอกแดงไม่บอก
กำปั้นและดึกเอา ไม่ลังเลเลยไม่ลังเลกับปั้น
เออบลังเล่
เชี่ยระบบดี
ดึกเอาเลย เอ้ย
เข้าบลังเล่
ทีละทีเมื่อว่ะ
สมมุติว่าวันนี้นี่มึงนัดกับเพื่อนว่าจะไปกินหมูกระทะแต่บังเอิญบังเอิญแฟนมึงก็อยากกินหมูกระทะเหมือนกันเว้ยวันนี้ มึงจะเลือกไปกับเพื่อนหรือมึงจะไปกับแฟนเขียวไปกับเพื่อนแดงไปกับแฟนครับผม
แม่งเอ้ยนี่เฮ้ย กูกูไปมันดีกว่า
เอานี่ละ
ระบบดีนะ
มาแล้ว
ข้อที่สี่นะครับผมถ้าเพื่อนมึงอกหัก มึงจะปลอบใจเพื่อนหรือมึงจะซ้ำเติมเพื่อนครับ
ซ้ำเติมครับ ซ้ำเติมครับ
ไม่บอกครับ
อ่ะ
ไม่บวก
เขียวปลอบใจเพื่อนครับแดงซ้ำเติมเพื่อนครับผม
ให้เลยครับ
ยกอะไรไม่ต้องบอกครับ
ผมให้เลยครับเรื่องนี้
กูไม่ไม่เลยครับบริสุทธิ์ใจไปเลยครับบริสุทธิ์ใจไปเลย
เฮ้ยทำไมพวกมึงกินกันวะ
เอาเอา
อ้าว มันจังสี่ละเนาะ
มันต้องซ้ำเติมอยู่แล้ว
เอาเอาทีละคนเลยครับผมทำไมถึงซ้ำเติมเพื่อน
มันรู้ๆกันอยู่ไหม
มันรู้ๆกันอยู่
อ่า
โอ้
ใช่ครับมันรู้ๆกันอยู่ครับ
สรุปก็คือเสียระบบครับผ
อ้าวใครมันเสียครับใครมันเสีย
ม คำถามที่ห้านะครับผม สมมุติว่า เมื่อวานพวกมึงไปกินเหล้าเว้ย กลับมาจากร้านตีห้า
อืม ไล่เขาปิดทีหนึ่งมันบ่
เออ ไปต่อไงไปต่อไง
โอ
เออ้
ต่อต่อใส่บรรลุถามแม่งเบิ้งเออ
บ้านเพื่อนไง
โอ้ อันนี้เราไม่ขออธิบายนะครับมันมันเป็น
กลับมาร้านกลับมาบ้านตีห้าเว้ย
โอ้เอามาดีห้า
ละ หมูนัดถ่ายคลิปแปดโมงเช้า
โอ้
กูอยากถามซูว่าสู้จะนอนก่อนที่มาถ่ายคลิปหรือว่าสู้จะอดหลับอดนอนแล้วมาถ่ายคลิปเลย
ว่าเราซีไปจริงเลย
เขียวนอนก่อนถ่ายคลิปแดงมานอนแล้วมาถ่ายคลิปน้ำมูเลย
นี่เล่นี่
นี่เลยนี่
นี่เล่นี่
อันนี้ก่อนแดงยังก่อนมึงอย่าหันลืมฟัง
แดงบ่ต้องนอน
เออ
เออ
เออเขียวนี่
เขียวนอน
นอน
เออเอาละบ่เอาละดิ
เอาละบ่เอา
เอาเรา
เอาละดิ
ครับ
นี่เอาแม่
พามพามพาม
เสียระบบไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยแล้วเอาแม่
ไปวะ
ข้อที่ห้านะครับผม
หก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 
เออหกครับหกหกหก ระหว่าง
ระวังระวัง
ระวังยังไง
ระวัง
เพลงนะครับผมระหว่างปู่พงศิษฐ์คัมภีร์กับพี่แอดคาราบาว
ฝากตัวรับใช้นาย
แอดคาราบาว เขียวครับผมปู่พงศิษฐ์แดงครับผม
กูตอบเลย
กูตอบเลยเหรอ
กูตอบเลยดิ
เออ
เออคำถามนี่
เออ
ง่ายๆชิบหาย
เอาแม่เสียวะ
เสียระบบครับผม
เดี๋ยวว่า มันจะเสียจังได
เสียจังไหนวะมึงเลย
เอา
เออ
สำหรับคำถามข้อที่เจ็ดนะครับระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลพวกคุณ
บ่ได้เสียทั้งสองทีมแม่
ชอบทีมไหนมากกว่ากันครับผม
กูมาทั้งสองทีมเนี่ย แต่ยังมาบ่มาร์กเสียบ้างเลยเฮ้ย
เออโอ้
เฮ้ยต้องเลือกต้องเลือกต้องเลือก
ต้องเลือกวะเนี่ย
ต้องเลือกว่ากูต้องคิดกูนะมาลินมาลิ
ต้องเลือก อ่ะเขียว
ไม่ต้องคิดครับ
แมนยู แดงลิเวอร์พูล
เดี๋ยวแมนยูแดงลิเวอร์พูล
หนักใจไปดิ เดี๋ยวแมนยู
เดี๋ยวยังก่อนเดี๋ยวแดง
แมนยู
แดงลิเวอร์พูล
แดงแดงแมนยู
แดงลิเวอร์พูลครับผม
อ่ะลิเวอร์พูลก็ได้ถึงจะถ่ายตารางจังหน่อย
เดี๋ยวลิเวอร์พูล อ่ะ แมนยูซะ
แล้วเอาแม่
เสียระบบครับผม
ว่าแล้วมันมาดิ
ไอ้มันเสียวะไอ้มันเสียวะ
ข้อสุดท้ายนะครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
พวกมึงนั่งข้างทางขยะนี่พวกมึงเหม็นไหม
เหม็นละเนาะ
เขียวเหม็นแดงไม่เหม็น
โอ้ยขึ้นยังไงขึ้นยังไง ขึ้นยังไง
ระบบดีครับผม
ระบบดีชิบหาย
เออ โอ้ยมินเลย
เป็นไรสัตว์แม่ง
โอ้ย
นั่งห่างกันนะยาแม่งว่าแม่งกันนะสิบ้างเลยเฮ้ย
แล้วพวกมึงแล้วพวกมึงแบบ ถ่ายแต่ต้นคลิปทอดท้ายคลิปเนี่ยแม่งโคตรสุดยอด
แต่ละคลิปแม่ง
อาจารย์ครับเกรดสี่ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปพวกเราก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมอาจารย์ครับขอเกรดสี่นะครับผมเกรดสี่ครับเกรดสี่ครับ
เกรดสี่เกรดสี่เกรดสี่ เกรดสี่แล้วมั้ง
สามสองหนึ่ง
จังไรนี่
เอาถิ่มกันดีกว่า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
โอ้ยนี่นะคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว
เฮ้ย
น่าสี่แม่
เออ
สวัสดี
เออเอาไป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 สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หน่อยได้ไหม